กินแมงกะพรุนหัวกระสุนครั้งแร
กินแมงกะพรุนหัวกระสุนครั้งแรก
ก หูมาเรามาโซยกันเลย นี่ ขออีกคำขออีกคำ หัวใหญ่มาก อันนี้แม่เราได้มาจากแมคโครนะคะทุกคน
กรอบไหม เป็นไง ชิมก่อน
อืม
กรอบมาก อร่อยกรอบมากเลยอ่ะ เลิศ ดี